ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมไก่ไต่แรงนะฮะ แต่ตอนนี้ผมมาเล่นโหมดธรรมดานะฮะ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตมานะฮะผมยังไม่ได้โหลดดาวน์โหลดทรัพยากรเลยครับ คือทาร่านี่ถูก buff มานะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เฮมากเลยครับ มาดิ มึงมา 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 ได้แค่นี้โอ้ยโอ้ยโทษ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  กระตุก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  คือการที่ไป กดวับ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 ใส่เขาเนี่ย เป็นการ toxic นะฮะ ไม่ควรทำนะฮะ แต่ผมทำได้เพราะว่าผม กระตุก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  ดูเอฟเฟกต์ใหม่ของทาร่านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวที่การดาวน์โหลดไหมครับ ดูดิ มันดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะจริงๆ ดูดิทุกคน เดี๋ยวดูนี่ ดูดิ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะจริงๆ เนี่ย วุบแบบโคตรใหญ่อะ แต่ผมรู้สึกว่า แต่ความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันโดด แบบ มันสั้นลงอะระยะโดดแต่ระยะปั่นนี่ถือว่าไกลขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน ปุ๊บ ดูดิ มึงปามา มึงมา มึงมา ขี้มึงเฟี้ยวมึงมา แต่เราดู spell มาก่อนนะฮะเพื่อ โอ้โห flicker ไหวเชียว ท่านนี่กูไม่หลงกลมึงหรอกมึงมีไม้ไอ้ควาย รู้ยังไงมันก็ต้อง warp สู้กูไม่ได้หรอก ลูกอีไก่ วุบ ถือว่าตอนนี้น่าดูทรงมาดีอยู่นะครับทุกคนดูสกอร์ เริ่มไม่ดีละ แต่เราไปเติมร่างก่อนนะครับ เพราะว่าบนนี่ หุยตัวอะไรอ่ะ หุยตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นกพันธุ์ใหม่ว่าถ้าที่ผมไปดูอัปเดตมาแม่งนกพันธุ์ใหม่ เฮ้ย นกพันธุ์ใหม่จริงด้วย เอาว่ะ แต่ผมคิดถึงนกพันธุ์เก่ามากกว่านะเนี่ย บวกได้บวก บวกได้บวก เป็นคำที่เองจิบเอ็นที่ปิง โอ้ลาวิวแม่งไม่ตายครับทุกคน เฮ้ย แม่งเป็นนกแผ่นใหม่ อุ้ยเลอะวูลิกเตอร์ถูกใจสิ่งนี้ครับโหดูดิ ดู ดู ลิกเตอร์ถูกใจสิ่งนี้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบใหม่นะครับ อุ้ย เอามาลิตาโพนี่ มาลิตาโพนี่ play safe ก่อนนะครับคุณ เราต้อง play safe ไว้ก่อน ฉันที่ไปฉันคิดถึง เธอจริงๆ ทำไมดาร์กมันเงียบกันเลยทุกคน ดูดิ แล้วดู โอ้โห แบบคือ carry นี่เล่นยากขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะแบบ carry เดินไปทางไหนก็เจอแต่พุ่มอะ จริง carry เดินไปทางไหนก็เจอพุ่มอะจริงเหรอชีฮิม นี่จะไม่ได้ ใช่ Arena of Warrior นะฮะ แต่กลายเป็น Arena of Fighter Fighter นี่โคตรได้เปรียบอะ ดูลิกเตอร์ดิ ดูอย่างลิกเตอร์แม่งอยู่ในพุ่มอะพุ่มแม่งเหมือนกันทั้ง map อะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา นับว่าพุ่มมีกี่พุ่มนะครับ แล้วก็รีวิวสิ่งที่เพิ่มมาใหม่ๆนะครับ ใน patch นี้ หุยลิงกังลังงู ลิงกังหุย แล้วดูเอฟเฟกต์ใหม่เวลาค่ะครับ คือมันจะมีแบบ กากบาทนะครับทุกคน ทุกคน ทุกคน มาดิลุยไก่ มึงมา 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 มาดิลุยไก่ มึงเปิดมา มึงเปิดมาดิลุยไก่มา คลิปทำไม ไม่น่าทันแต่น่าจะได้อยู่ ไม่ทัน โบจะ เดี๋ยวรอเรามีติก่อนครับ ว้าว ยังมีจุดแม่ แดกนะครับพี่ซานิด โอ้ เจ็บจังเลย โอ้เจ็บนะ อย่าทำค่อยสิ โบจะ ตัดคลิปก่อนนะฮะ คือเราน่าจะไม่ได้ดับป้อมหรอก เราแค่มันตัดคลิปไปเฉย มึงแม่ ลูกอีลาวิว อ่าฮ่า ลูกอีลาวิว มึงแม่ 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 มึงแม่ลูกอีลาวิว โอ้กูตาย กูไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆลาป้อมลาไม่ทันว่ะ โอ้กระตุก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  เฮ้ยเน็ต ไม่ค่อยดีเลยผมกระตุกบอกว่าเลยกระตุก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  โอ้แม่งก็กระตุกเยอะเกินเอาจริงๆอ่ะ แบบคือกระตุกทุกสถานการณ์เลยเหรอจริงๆ เนี่ยไม่กระตุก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  อุ้ยวิ่ง มากันทันชินี่ ไอชินี่ เจอกู นาตาย่า เจอกูหนีลุยไก่ ถ้าใครตายนะกูจะกระตุกจะศพแม่ง คือเราไม่ควรที่จะ toxic player นะครับ เพราะว่าสังคมเกมเราจะได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแหละกระตุกกระตุกกระตุก ผมจะไม่กระตุกอีกแล้วนะครับ แต่ที่ผมกระตุกอะเพราะว่ามันเป็นเพราะเน็ตครับทุกคน ทุกคนต้องไปทอดเน็ตนะครับ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก มาดิลุยกระตุก ปิงอีกโอ้โห ไม่นะเพื่อนผมกระตุกกระตุก มึงมานี่นาตายุย มึงมานี่ลุยกระตุก มาดิลุยมา ชื้ยเยอะเกิน และทีมมันไม่กล้าเข้ากันด้วยนะประเด็นอะ มาเลยกวาดมาเลยกวาดสานิดเลยทุบ โอ้ย วิ่งกระตุก กระตุกยับเลยกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยโอ้ยกระตุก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  โอ้ยกระตุกทุกคนทำไงดีกระตุก กระตุกมากเลยโอ้ แปะไปทีนึง ไปเจอกูโอ้ไม่ทัน ไม่น่าแปะเลย แต่ถ้าไม่แปะก็ไม่จบนะทุกคนทุกคนเชื่อผมไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระตุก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  โอ้ ช่วงนี้ผมมีน้ำมูกมากเลยครับทุกคน เนี่ย ทำไมมันไม่ลงล็อก มันก็กระตุกบ่อยโคตรเลยจริง ใครได้ MVP วะ โอ้โหระดับผมอยู่แล้วผมไม่เคยกระตุกใส่ใครอยู่แล้วได้ไงประเด็นอะ อุ้ย อู้ภาพแบบไหนถือว่าสุดยอดเลยนะ อู้เอาเรื่อง เอาเรื่องจริงเลย ว้าว เธอก็ดู ฉันกระตุก แค่ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย